เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันซันนี่นีโอโฉมท้ายแตงโมครับ รถสวยๆเลยราคาถูกๆเช่นเคย สามหมื่นเก้าพัน บาท สภาพยังดีไปขับเที่ยวครับใช้งานครับเดินทางไกลได้สบายครับรถยังสวยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี เกียร์เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบไม่กระตุกไม่กระชากปี สองพันสี่ ครับ หลังคาเรียบๆไม่ผุหน้าเดิมหลังเดิมรอยพับยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนักครับบอดี้ดีมาก ของเครื่องสะอาดเดิมบางเช่นกันนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับเกินคุ้ม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายในก็ยังสวย แอร์เย็นฉ่ำๆระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุด ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดังทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มีเก็บงานหัวโชคซ้าย เวลาตกหลุมมีเสียงนิดหน่อยครับ ก็ไม่มีผลกับการใช้งาน ถ้ารำคาญเสียงก็แก้ก็ไปเก็บงานหัวโชคกันหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วใช้งานได้เลยครับ ทางไกลได้เล่มเอกสารครบ ภาษี หกห้าครับ ภาษีขาด ไปต่อได้ปกติเล่มครบ ราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของได้ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาท พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ